ครับวันนี้เราก็จะนำเอารถนิสสันมาร์ชคันนี้นะครับ ไปส่งให้กับลูกค้าที่อำเภอตระการพืชผลนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หลังจากที่เราใช้เวลาทั้งวันในการ ตรวจเช็คสภาพแล้วก็ ทำความสะอาดเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะนำรถคันนี้เอาไปส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วครับ ไปครับรออะไรครับ แล้วตอนนี้เราก็นำรถนิสสันมาร์ชคันสวยนี้ มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ แล้วก็ ลูกค้าคือคุณวรุษนะครับ แล้วก็ได้ตรวจสภาพ รับรถเรียบร้อยแล้วนะครับถูกใจลูกค้านะครับดีนะครับอันนี้ครับขอถามนิดนึงถูกใจไหมครับรถ
ใจครับ
พอใจสภาพเนาะ
ครับ
ครับผมตรงตามที่เราคุยกันไว้เนาะตั้งแต่แรกเนาะ
ครับ
ครับ ถ้าลูกค้าก็พร้อมแล้วครับที่จะรับรถครับโอเคครับ มาครับลูกเข้ามาเข้ากล้องด้วย ลูกชายคนเก่งก็มารับรถด้วย ขอบคุณครับเราก็ต้องขอบคุณลูกค้ามากนะครับ แล้วก็วันนี้เรามาส่งใกล้ๆครับไม่ไกล ครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะหารถหรืออยากจะดูรถที่สวนก็ได้ครับหรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์นะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจของรถดีอุบลนะครับ ที่ขึ้นลิงก์ไว้ข้างล่างนี้ หรือว่าจะเข้าไปที่ QR Code ไลน์ของรถดีอุบลนะครับ ทุกคำถามจะมีคำตอบให้กับท่านไม่ว่าท่านจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ตามครับ สำหรับวันนี้เรามาใกล้หน่อยไม่ได้ไปต่างจังหวัดครับส่วนคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนเราค่อยมาว่ากันอีกทีครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ